ตามฉันมาติดๆ หมู่บ้านนี้เป็นเหมือนเขาวงกต และบ้านทุกหลังมีลักษณะเหมือนกัน ฮะ ไม่ เราเคยมาที่นี่มาก่อน ใช่ ดูเหมือนว่าเรากำลังวนเป็นวงกลม ที่นี่ อย่าตื่นตระหนก ฉันจะอยู่ด้านหน้า เงาจันทราอยู่ด้านหลัง เสี่ยวเทียนและพี่น้องอาชูราจะอยู่ตรงกลาง เราจะต่อสู้ในขณะที่เราเดิน อย่าให้มอนสเตอร์เหล่านั้นกระจัดกระจาย โอเค ออกมา นักรบกอบลิน กอบลินเมด ดูเหมือนว่าเขาจะเป็นมือใหม่ เขาดูกลัวมาก อะไรกัน พลังโจมตีและป้องกันของมอนสเตอร์เหล่านี้น่ากลัวมาก กล้า ฉันคิดว่าเขาจะแข็งแกร่งกว่านี้ซะอีก ในเมื่อเขาช่วยเงาจันทราไว้ แต่ช่างน่าเสียดาย ลุงหกระวัง อะไรกัน มีคนลอบโจมตีฉัน หวัดดี เจอกันอีกแล้วนะ ศาสตราจารย์ลึกลับ เป็นแกนั่นเอง ไฟบอล เอฟเฟกต์อัมพาตทำให้ฉันขยับตัวไม่ได้ พวกเธอระวังตัวด้วย ลุงหก ระวัง ไนเอล ตรงนี้น่าจะเป็นชื่อนะ ไม่ใช่เผ่า กอบลิน ลุยเลย แฮร์ริสัน พลังโจมตีของชายคนนี้แข็งแกร่งมาก แกสามคนอีกแล้ว ครั้งที่แล้วที่ฉันปล่อยพวกแกไป ฉันไม่คิดเลยว่าพวกแกจะยังกล้ามาโจมตีฉัน ไอ้พวกไร้ยางอาย แกกล้าพามือใหม่สามคนมายังแดนมรณะ ทำไมเราต้องปล่อยโอกาสให้หลุดลอยไปล่ะ หากเราชนะจะสนทำไมเรื่องไร้ยางอาย สายฟ้าฟาด บ้าเอ้ย เอฟเฟกต์อัมพาตอีกแล้ว ถ้ายังเป็นแบบนี้ต่อไป พวกเราทุกคนจะตายที่นี่ ยาปลุกพลัง ไอ้สารเลวพวกนี้วางแผนที่จะฆ่าพวกเราทั้งหมด แต่มีเด็กสองคนที่มาจากครอบครัว ลุงหก โดยเฉพาะเย่อิง เธอคือความหวังของครอบครัว เธอจะมาตายที่นี่ไม่ได้ ยาปลุกพลัง เอฟเฟกต์เปิดใช้งาน เฮีย ฮ่าฮ่าฮ่า แกใช้ยาปลุกพลัง แม้ว่าสถานะเอฟเฟกต์เปิดใช้งานจะทำให้แกไม่ได้รับ debuff ใดๆ เป็นเวลา 30 วินาที แต่ราคาคือแกจะได้รับความเสียหายเพิ่มเติม 20% ลุงหก ลุงหกใช้ยาปลุกพลัง เขาจะเสี่ยงชีวิต เอฟเฟกต์เปิดใช้งาน เงาจันทรา พวกเธอถอยไปเร็ว ปล่อยฉันไว้คนเดียว ลุงหก แฮร์ริสัน ลุยเลย จะไม่มีใครหนีไปได้ในวันนี้ หุบปาก ช็อกแบ็ก ไปเดี๋ยวนี้ พวกเรา ไป ต้องการจะหนีงั้นเหรอ ฉันอยากดูว่าพวกแกจะหนีไปที่ไหนได้ ทางนี้ พี่ ลูกศรมาติดตามเรา มันเป็น skill ความสามารถพิเศษ ระวัง Light Blade Slash แย่แล้ว เป้าหมายของพวกมันคือลุงหกของฉัน ตอนนี้มันจะไม่สนใจเรา พี่เยอิง เราจะทำยังไงดี ไปหาที่ซ่อนก่อน หลังจากที่บอสของแดนมรณะถูกฆ่า เราจะสามารถออกไปได้ โอ้ ใช่ ฉันมีคำถาม ฉันจำได้ว่านักผจญภัยทุกประเทศสามารถต่อสู้กับมอนสเตอร์ ได้เฉพาะในดินแดนปีศาจของประเทศตนเองเท่านั้น ลุงหกของเธอมีปัญหากับชาวต่างชาติเหล่านั้นได้ยังไง ฉันเหลือ Goblin Mage แค่2ตัว และบอส3ตัวที่ยังไม่ได้อัญเชิญเป็นไพ่ตาย ดินแดนปีศาจของแต่ละประเทศไม่ได้เชื่อมต่อกัน แต่แดนมรณะนั้นเชื่อมต่อกัน ลุงหกน่าจะมีปัญหากับพวกเขามาก่อน เฮ้อ มันเป็นความผิดของผมเอง ถ้าผมรู้ว่าแดนมรณะนั้นอันตราย ผมคงไม่รีบตามมาด้วย พรสวรรค์ของผมมันช่างไร้ประโยชน์จริงๆ นายเป็นผู้ชายหรือเปล่า หลังจากเผชิญอันตราย นายกลับกลายเป็นแบบนี้ อย่าเพิ่งท้อแท้ พรสวรรค์ของนายนั้นแข็งแกร่งจริง แต่เพียงแค่นายยังไม่รู้วิธีใช้งานมัน อย่าปลอบผมเลย ความสามารถของคุณยังเรียกสัตว์ร้ายได้ ของผมทำได้แค่เรียกภาพลวงตา มันยังมีประโยชน์อะไรอีก เงียบก่อน พวกนายได้ยินอะไรไหม นั่นคือ เดดบูชเชอร์